วันนี้คอนเสิร์ตน้องน่ารักมาก น้องเก่งมากทุกคนไปไปโอดิโอ แล้วใดๆพี่ เอฟ ซี ก็ไปให้กำลังใจน้องเยอะเนาะเอ็นดูแซ็ค แซ็คชุมแพ เรียกไป เรียกชื่อแต่นุกอะ เออ ดูปีกจ้าบอกเลย ยกกี่คนบอกเลย ใส่รถสิบล้อมา อืม อลังมาก อลังการงานช้างจ้ะ งานนี้ไม่ใช่ธรรมดาเด้อเจ็ดสี่คอนเสิร์ตนี่คือแบบที่สุด ถ้าอยากดูเต็มๆไปหาดูได้นะ ทุกคนที่ช่องเจ็ดสี่คอนเสิร์ตอะค่ะ ช่องเจ็ดเนาะ ใดๆคือน้องน่ารักมาก โอ้ยเห็นแล้วตื่นเต้นอะดูแค่ปีกค่ะ ปีกนี้แสนนะจ๊ะ หลักแสนนะจ๊ะ แสนกว่าๆไหมบุ๋มไม่แน่ใจแล้วอีกปีกหนึ่งแสนหนึ่งค่ะ อีกอันหนึ่งเป็นแสนเหมือนกัน อันนี้ก็แสน ที่สุดอะปังมาก ปังไม่ไหว แต่แซ็คเนี่ยสิ เรียกปายเป็นนุกตลอดอะเอ็นดู ก็นุกปายนุกปายอะเนาะ อืม มันคู่กันอะ
จากอินซัพพอร์ตไอโอเคตัวเวทีหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ขอบคุณที่ support ด้วยนะครับขอบคุณขอบคุณที่ที่เข้ากลับมาในวันนี้ คนต่อไปนี้แต่ความรักแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เราได้พบกันครับดีใจที่ได้รักแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมเดินทางกับทุกคนเสมอมาครับเพราะสุดท้ายนี้น่าเชื่อว่าเราได้พร้อมช่วยกันดังๆโอเคไหม ดีใจจริงๆที่มีเธออยู่ข้างกันดีใจทุกครั้งที่ฉันได้อยู่ข้างๆเธอขอบคุณจากใจ เวลาที่เธอไม่ได้เธอถ้าวันนั้นไม่มีเธอก็ไม่ฉันมี ขอบคุณครับ ดีใจจริงๆดีใจจริงๆที่มีเธออยู่ข้างกันดีใจทุกครั้งที่ฉันได้อยู่ข้างๆเธอ บอกให้เธอไปแต่บางทีเธอไม่ได้เธอเธอนั้นไม่มีเธอไม่มีฉันนี่
ทางผู้ชมทางหน้าจอทีวีรวมไปถึงผู้ชมออนไลน์ วันนี้ปายปายโอริโอคุณทำให้เกิดปรากฏการณ์ของช่อง เจ็ด เอช ดี โซเชียลแตกแล้วค่ะ โอ้โห สุดยอดจริงๆ วันนี้ต้องบอกเลยว่าทั้งแฟนคลับของน้องพี่พลอยปายปายรวมไปถึงพี่แซคเนี่ยทำให้วันนี้เจ็ดสีคอนเสิร์ต festival อลังการงานสร้างสุดๆค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยแล้ว สัมภาษณ์หน่อยวันนี้ บ๊ายบายทุกคนก่อนบ๊ายบายทุกคนหน่อย
เอามาอีกแล้ว โอ้ เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปอุ้มอีกทางก่อนไปอุ้มอีกทางก่อน เอามา โอ้ยหนักมามากเลยอ่ะ ถ่ายรูปกับพี่ปาย ไปแล้ว ไปน้องไป อะเตงอะเลงอะเตงอะเลงเตงเงงับอะตะเลงเงงับ อะเลงเงงับเลงงับงับ แม่ถ่ายรูป ใจเรื่องเงินกับเพื่อนทางบ้านลูกเจ้ากิ่งกันนกแม่ลูก เออเก่งแล้วลูก งงอะดิ บ๊ายบาย โอ้ร้องแล้วใครบอก
ถ้า มาสามคนก็ไม่เป็นไรนะฮะ ขอแค่ได้ครึ่งเสี้ยวปีกของนุกของปายก็พอนะฮะครับผม เอาจริงๆนะครับวันนี้นะครับ คุยกับนุกโอ้คุยกับนุกนุกเนี่ยมาได้ไง มันก็ วนเวียนกันอยู่สองคนนุกปายนุกปายนี่นะ เกินไปหลายคนนี่นุกโอ้นุกสันโอ้ยคือมาจิตทางนุกคือมา
โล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  check one two three สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรครับ
คือฝ้าออกมาแท้
ก็ต้องรีบออกมาเพราะว่าคุณแซคชุมแพกินเวลาผมไปเยอะมาก
อ๋อลืมไปว่า กินเวลาไปสิบหกนาทีแล้ว
อุ้ยแม่เบนสวย <laughs> แม่ยายยังไม่ได้ถ่ายเลยอะ แม่ยายเต้นกับปายเมื่อคืนอะ เดี๋ยวอะไรเอ้ยสวยงามเดี๋ยวอัดในเดี๋ยวอัดใน